งบ่วงสื่อเฮงสิ่งที่เกียงคังบ่วงสื่อเฮง หยิกหยิกลาย ครับในขณะนี้พิธีการผวนเสียงจากคณะงิ้วไซ้ย่งฮงก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็ขอกราบเรียนเชิญทางท่านเจ้าภาพงิ้วคืนที่5ของงานรับองค์ไทจื้อเพื่อกราบไหว้ขอพรเทพเทวดาฟ้าดินทีตีแปรบ่อ เพื่อสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุขคิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาทีกงปอห่อเทพเทวดาฟ้าดินปกปักรักษาเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ด้วยความปรารถนาดีจากคณะงิ้วไซ้ย่งฮงไม่เจ็บไม่จน
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองทิ้งแก่ทิ้งแก่วัวไส้ตัวทางเพียงอ่ะเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอห่อเซ็งลี่ตัวทางแกมึงเพลงอ่างเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตบมือดังๆให้ท่านสักครั้งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ เจ้าภาพงิ้วคืนที่5ของงาน สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย
ของเราเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวหนู เอาใส่จานเปล่าไป เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวดูอยู่นี่ก่อนนะ
มาเลยจะรับมาเลย มาเลยจะ มาเชิญค่ะ
ตอนนี้รับหมวกครับรับหมวกสองอัน
รับสองชิ้นเลย อธิษฐานก่อนอธิษฐานที่โกง มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ทิ้งแก่ทิ้งแก่วกใช้ตัวหาเพียงอ้างเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงโปหอดีบ้วยเสียซิงบวงสื่อเฮงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตรบมือดังๆให้ท่านอีกสักครั้งนะครับ
ยังไม่ได้ให้ชื่อยังไม่ได้รับนี่ชุดนั้นไงก็รับชุดนั้นใหม่ ชุดนี้ก็ได้ เอาชุดใหม่เลย ทำใหม่
เดี๋ยวมานี่มาเอามาได้คนละบาทคนละบาท
แฟนคลับ FC คณะงิ้วไซโยฮงนะฮะ ปีนี้คณะงิ้วไซโยฮงมีไปแสดงที่เหล่งหวยเอียด้วยนะครับ เจริญกรุงซอย16นะฮะตลาด
อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองทิ้งแก่ทิ้งแก่วกใช้ตัวหาเพียงอ้างเฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
หนี่บ้วยเสียซิงบวงสื่อเฮงสิ่งที่เกี่ยงคังแกมึงเพงอัง เสงลี่ตัวถัง เจ็กปึ้งบวงหลี ข้างตัวจี้พวกตัวชายจีงึงจิกจิกลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ